ส่วนสามลาน เปิดซ้ายล่าง
โอ้จี แล้วมันกำลังจะกำแล้วมันจะกรีด
มันเรียนแมสเตอร์ดีกรีไทยแต่ว่ามีภาษาอังกฤษได้ปะ
เฮ้ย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 เฮียโอนี้อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่นี่เกือบแล้ว
ปั่นอยู่ซ้ายล่าง
ปั่นซ้ายกลางมั้งซ้ายบนซ้ายกลาง
อวยเอาไปก่อนไอ้สัตว์
ตัวอะไรนะ
โอนี้โอนี้
มัน
ไอ้มาบอกก่อนนะไอ้เหี้ย
เล่นอยู่ล่างกลางเล่นอยู่ล่างกลาง
ถ้ามาต้องแผ่นนั้นเท่านั้นนะพี่เจยะ
เฮ้ยเฮียมันเก็บบัตรลัดไล่กูอะไอ้สัตว์
อีกไม่เกินสิบวิอันติเขาเต็มแล้วแน่นอนชัวร์
ไม่ไล่ทิ้งแล้ว เอ้าเฮียเอ้ย หมุนลอกไปทีนึง สัตว์เอ้ยกดไม่ทัน ดูดิเฮียเลือดกูไหลเยอะจัดไอ้แบงค์
ขึ้นบ้านใหญ่
มาบ้านใหญ่พี่เจยะบ้านใหญ่
รู้เรื่อง กูโดดแล้ว
ขึ้นบ้านใหญ่
รู้เรื่องรู้เรื่อง อยู่ข้างบน
ขี้จัดเลยช่วงนี้
มาซ้ายล่าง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 
ใช้กลางแมปไปแผ่นเดียวพี่
กลับมาซ้ำบนบ้าน
รีบปั่นเลยรีบปั่นเลย
เอ้ยมาไม้เทพบ้านใหญ่ไปแล้วนะเมื่อกี้
เหมือนไม่มีกั้นหน้าต่างนะพี่
ใส่ต้องเอาไอ้ตุ้งติ้งข้างตัวออกแล้ววะเมื่อกี้แม่ง <laughs> มันโดดลงไปแล้วมันเห็นแบงค์เฉยเลยพี่เตยะ ไอ้โดดไอ้รูเนี้ย
ประเด็นมันมาตรงมันจะไปนั่นแต่มันไม่เห็นพี่เมื่อกี้ แล้วพี่พับใส่แม่งเลย
อ๋อล็อกเครื่องกูอีก
กูจะรู้เนี่ยพี่แบงค์แบงค์นั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย <laughs> โดดลงมาง้างกระบอง
ดูกูนะเดี๋ยววิ่งลงล่างกลางให้
รู้เรื่อง
ร่างกายเครื่องเครื่องล็อกพี่เล่นได้เลย
ปั่นขวากลาง
ไม้ยังอยู่อะร่างกลาง
หน้าบ้านฟ้าให้ สายล่างเยอะสายล่างเยอะสายล่างเยอะ
ไอ้เหี้ยแต่ทำไมมันมันยัดไม้พี่เอกวะ
ปั่นขวากลางนะ
เย้เท่ หน่วยปั่นไฟกำลังวิ่งไปแล้ววะหัวชมพูชมพู
ร่างกายกูก็ได้เยอะ
ติดพร้อมกันสามเครื่องเลยปะแบบปาฏิหาริย์อะปึ้ง
ติดไปเลยแต่กูเก้าเก้าร่างกลางให้
กูต้องลากมาใกล้ๆล่างกลางก่อนไอโน
ติดไปก็ได้
ได้เอ้ยใครก็ได้ติดมึงติดให้หน่อยดิ ใครก็ได้ติดเครื่องให้หน่อยเออโอเคสวย
ติดแล้วติดแล้ว
มันจะได้พักได้
มา
เขาไล่ยับไล่เยินเลยว่ะ
แล้วกูรอติดเนี่ย
ไปซ้ายล่าง
เดี๋ยวน่าจะมาเดี๋ยวน่าจะมา <laughs> พี่เดี๋ยวย่าแม่งดินจาว่ะ เครื่องพี่เราอยู่ไหนวะ
ไปท้ายล่างนะ
ร่างกลางร่างกลาง
ใช่มาซ้ายล่าง
ไม่ได้วะพี่โน
เดี๋ยวลากออกไปซ้ายกลางให้
ไม่ติดอะฮัลโหล
ติดเลยไป
ติดเลยติดเลยติดได้ติดเลยมาซ้ายมาซ้ายกลางแล้ว
ไม่ใช่ อะ
มันก็ติดไปดิ สายล่างสายกลางล็อก สายล่างล็อก
แผ่นนั้นกับในไอเนี่ยหลอดโดมแก้วอ่ะพี่เอก
เอ้ยมารอปั่นให้หน่อยดิ
โอ้ยเหี้ยติดต้นไม้
กูยกไม้ก่อน
เฮ้ยเหี้ยกลางแมปไม่มีไม้ไอ้สัตว์
ใช่เอาไฟไปแล้ว
พี่โนเล่นไปแล้ว
อุ้ยเชี่ย
เออแน่
เดี๋ยวกูไปปั่นกับเทย่าก่อน
กูลากมาขวาเลย ลากมาบ้านฟ้าแล้ว กลางแมปมาไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ล้มไม่นี้จริงเหรอ ไม่ล้มไม่กลัวเปิดแล้วช็อตนี้นะเปิดยัง อ่า เอาละเว้ยเอาละวะ
ทิ้งป่ะ ถามแค่นี้ทิ้งเปล่า
ทิ้งเลยทิ้งไม่รู้ทิ้งเปล่า
เอา
ไปร่างกลาง
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย โนเอา
น่าสะพัดเลยพี่
ว้าไปไม่ได้ไม้ไม่มีตรงกลาง
I swear the the devs at B H V R needs to visit some kind of an optometrist or something. They either ma- make a map super bright or they make it super dark. They're like, okay, you know what? Let's make this map super bright. Is she dipping? Uh, uh, she has a good setup here. Yeah, that this is a this is a Aaron enjoyer, you can tell. Bro, I might have to just actually slug. They have got pallet up, up too. Need to kick gens. Oh. Nope, never mind. She didn't fuck up. Okay, they're very confident now. I got robbed of that kill, sadly. I'll get a hit. Or try to. Yep. <laughs> She's just gonna drop all the pallets now.
Need to kick gens. I need blood. Hmm. I need blood. There we go. We don't know the context. This just sounds wrong. You think so? Of course. Hey, hey, Light. How are you?
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวยไปไปเดี๋ยวค่อยติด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 
ฮ่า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 
อ่า
มึงไปรอประตูดิใช่ฮะ
โดด
ล่างล่างต้องมีประตูหนึ่ง
นี่มันพยายามจะตีแบงค์ให้ได้เลยวะ เอาพี่เอกรอ
รออยู่เครื่องอะ
วิ่งออกแบบเลย
ถ้าเราติดเครื่องตอนกำลังอุ้มอะแทงหลังยังอยู่ปะ
ยังอยู่ถ้าอุ้มแล้วก็ติดเลยอะอยู่ เนี่ยลองดิติดเลยเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อเออว่ะ
รับเล่นบ้านฟ้าให้
เฮ้ยมีการสวิตช์
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ
การสวิตช์บอกให้อ่ะบอก
ทันอยู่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 
บอกให้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อย
อ่า
ว้าย
ปล่อยพี่เอกปล่อยพี่เอกล้มเลยอย่าบล็อกอย่าบล็อก
เอาหลอกไฟวะเจ๊เค
ช่วยยาก
การสวิตช์อยู่รอเดี๋ยวรอประตูให้
ไอ้เหี้ยพออันตีเต็มแล้วแม่งช่วยยากเลย
อุ้ย
เมนด้วยวะ
โอ้โหไปโดดช้าเฉยเลยสัตว์ แบงค์แบงค์มาไปฉายรอหน่อยแบงค์
โอ้โหเหี้ย
Hmm. What? No! Oh my gosh. Bro. Bro, I how did I auto aim to that? Wait, where did she go in locker? Yes. Okay, let me how about yourself? I've been okay. Adren? No, Adren. Come take a hit, actually.
พี่มีลุกพี่มีลุกพี่มีลุก มันเห็นนะ โดดเข้าโดดเข้าบ้านฟ้าได้โดดโดดเข้าไม่ทันแล้ว ตามหลักต้องโดดเข้าบ้านฟ้า
ตู้เปิด
แล้วกูอยู่ตรงนี้
มันจะทุบมันจะทุบแต่ว่าแบงค์จะได้สองโอ้ยเชี่ยเอ้ย
ปุ่มแล้ว
ไม่นะ
แล้วกู
พี่ยาลองโดนระวังโดน
สวย
เอาแล้วโดดกลับมาทำไมอ่ะ
เอ้า ไม่รู้คิดว่าไปนู่น
เฮ้ยมันวางมันวาง
ไปเลยไปเลยวิ่งลากไปเลยมีลุก
เออ
จะอุ้มแบงค์ปะปกติอุ้มแบงค์ปะเฮ้ยเจนเค
สรุปเบสเมนต์อยู่นะวะ
จังหวะ จังหวะจะเอามาจะขึ้นมาเอาพี่เอกกับพี่โนจังหวะนั้นแหละ
ยังไม่เห็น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 
ไม่ลงมาหรอก
โอ้ยเหี้ย
มันยังไม่เห็นใครพี่
ประตูมีใครได้เปิดปะยังไม่มีใช่ปะ
ขวาบนเสร็จแล้วขวาบนเสร็จแล้วแม่
ไล่กู
ช่วยได้
กูสเต็ปพุ่มดิได้ปะ ไม่
เยส
มา
<laughs> เย็ดแค่ล็อกพุ่มว่ะ
สเต็ปพุ่ม
กลับปะ
กลับ
ไม่ไม่ไม่ไล่
น่าจะกลับปะ
กลับ
โนอยู่ขวากลาง
อ้าว
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับไปแล้ว
กลับแล้ว
ไอ้ไอ้เย้ยนอนไม้ทีมพี่ยาวิ่งมาพี่ยาวิ่งมา
เอ้า ไม่ทันไม่ทันอ่ะ
เอ้ยบ้านฟ้าเสร็จปะ
เออเออ
ไอ้เจ้าเปิดบ้านฟ้าหน่อย
ไอ้เหี้ย
กูโดนทีนึง
เออ
มัน
เออเดี๋ยวเปิดไฟฟ้าให้ทัน
เออพี่โนยรออยู่พี่โนยรออยู่เออเออสวยแล้ว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู ไล่พี่เอกต่อ เต็มยังแบงค์
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยังยัง
บ้านฟ้าเสร็จแล้วบ้านฟ้า
เจ็ดสิบ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เสร็จแล้ว เอาขึ้นได้ปะ
เพิ่งได้แปดสิบเพิ่งได้แปดสิบ
ไม่ได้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 
ไอ้แบงค์เดี๋ยวลุกแล้วออกขวาบนเลยวะ
บ้านฟ้าเสร็จแล้ว
ฮะ
เอาไอ้เหี้ย
ลุกลุกแล้วมาขวา
แต่
บ้าน
บนเลย
ได้มาดิ
อุ้ยเชี่ยแล้วต้องเอาขึ้นละ
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยโอ้โห
เฮ
เอา
โทษแบงค์
้ย
กูลงไปรอแล้วเบสเมนต์อะ
สวยสวยเป็นตายาสวยแล้วเราก็จะขึ้นมาแบบ เอ้ยมันไม่เอาลงไม่เอาลงวะ
อ้าวไม่เอาลงไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
จะเอาไปไกลประตูจะเอาไปไกลประตู
เดี๋ยวผมวิ่งล่อให้ผมยังไม่ยังไม่โดนวะ ผมวิ่งล่อให้พี่
เออโดน
พี่เดี๋ยวผมวิ่งล่อให้
เหี้ยนานอยู่เหมือนกันนะ
แต่กูสเต็ปพุ่มเลย
เฮ้ยมันเอาว่ะ แล้วกูแบบว่าสเต็ป
ไม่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 
ไม่เห็นกูละ ทึบไม้
รอรอรอหมดเลยรอหมดเลย
เดี๋ยวเสียอารมณ์ให้ก่อนเอ้ย
ไม่มันจะดึงไม่ได้เออ
ไม่ต้องล้มไม่ต้องล้มรอหมดรอหมดรอหมดอย่างเดียว
มันมันทันเหรอ
ทันอันนี้มันก็หลอดช้ามีคนโดนแขวนมึงล้มทำจะล้มทำไมอ่ะ
ไม่ทันก็เฝ้าแม่งให้หมดอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าแบงค์
ทันทันทัน
ไปเถอะ
จะตายก่อนเปล่า
ทัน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 
กูพุ่มนะดึงได้ดึงได้ดึงได้ล็อกพุ่ม
กูมาแล้ว
น่าจะใกล้แล้ว
แล้วก็มีก็สเต็ปพุ่ม
ไอ้แบงค์บ้อง สวยวิ่งยาวๆแต่ย่าโดดเข้าแมสก่อนจะหมดแล้วโดด
สวย
หมด
เข้าแมส
หมดหมด หมดดิ
ไปหาแบงค์
เย้ เอาหมดแล้วกูไป
หมดแล้วสวยแล้ว
สวย แค่พุ่มแม่งมีประโยชน์ชิบหายเลย
ไหนก็ได้ใช่ไหม
เออ เฮียพุ่มไม่มีไม้ก็เล่นได้แล้วเมื่อกี้
มันจะล็อกทุกอย่างเลยเหรอวะเนี่ยไอ้พุ่มนรกด่านนี้
เออ
ไม่เอาเบ็ดเมนเฉย
ก็มันเอาขึ้นมาก็ถึงประตูเลยไงเป็น
มันใกล้ประตู
เอาวิชีวิ
ป๊อป
อ๋อเฮียไม่มีเลือดเยอะแล้วทำไมเลือดกูไหลไม่พักเลยวะ
เป็นคนเห็นออร่า
ขาด